สวัสดีครับในส่วนของวิดีโอนี้จะแชร์เรื่องเวลาของ Bank และการใช้งานนะครับ เริ่มต้นก็เชื่อมต่อกล้องผ่านสายแลนทำการตั้งค่าเบื้องต้น Monitor Focus แล้วก็ Tuning เราจะทำการ tuning สอง Bank เพื่อให้เห็นระยะเวลาที่ใช้ในแต่ละ Bank เมื่อจูน Bank หนึ่งเสร็จก็เลือก Bank สอง เพื่อทำการ tuning อีกครั้ง จากนั้นให้มาดูในหัวข้อ decode time out คือระยะเวลาที่ใช้ในแต่ละ Bank จากนั้นกดไปที่ Bank cycle time เพื่อดูเวลาที่ใช้ทุก Bank ถ้าเราใส่เวลา trigger ไปมากกว่าเวลาของ Bank ก็สามารถใช้งานได้ครบทุก Bank แต่ถ้าใส่น้อยกว่าก็จะไม่สามารถใช้งานได้ครบทุก Bank ต่อมาจะทำการ tuning งานที่ไม่เสถียร โดยการจำลองให้มองเห็นโค้ดได้ไม่ตลอดการ tuning ผลลัพธ์ที่ได้จะเห็นว่าการ tuning ไม่เสถียรและ decode time out จะกลายเป็น สองร้อย จะเห็นว่า Bank สาม จะใช้เวลานานกว่าปกติถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ให้ลบ Bank หรือทำการ tuning ใหม่ทันที โดยวิธีการปิด Bank ทำได้โดยการเลือก Disable ในหัวข้อ Alternate หรือทำการ Copy Bank ที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว มา Paste ใน Bank ที่ไม่ต้องการเพียงเท่านี้ก็จะสามารถใช้งาน Bank ได้อย่างมีประสิทธิภาพขอบคุณครับ